สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับหลายคนก็กำลังจะประสบปัญหา ไม่ใช่กำลังจะสิ ตอนนี้เจอแน่ๆนะครับทุกคนเลย นับตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเป็นต้นมานะ บางคนเนี่ยเจอตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิบเก้า แล้วนะครับ ปัญหาที่เจอเนี่ยก็คือแอดไม่นำส่งนะครับ คือแบบขึ้นแอดแล้วอ่ะมันไม่ค่อยกินโฆษณา เออ แล้วก็บางคนเนี่ยโฆษณาแอดแพงเวอร์นะครับ แพงเวอร์ แอดราคาแปลก ทั้งทั้งที่โฆษณาก็เหมือนเหมือนเดิม เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ผมเตรียมชุดแบบการเรียนการสอนไว้หมดแล้วนะ แต่ว่ายังแบบไม่มีเวลาตัดต่อเลยนะครับ ตอนนี้คอร์สสอนเยอะมากเลยอะแต่ถ้าใครที่สนใจอยากจะแบบเรียนรู้กับผมนะ ตอนนี้ผมเปิดเพียงแค่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แถมบัญชี No Limit หนึ่ง บัญชีและเพจ หนึ่ง เพจนะครับ แล้วเรียนเนี่ยไม่ได้จบแล้วจบเลยนะ เรายังอัปเดตข่าวสารให้ด้วยนะครับ อ่า อย่างเคสเนี้ยจะบอกว่าทำไมถึงเรียนกับผมแล้วมันดีอย่างไร อ่ะ หนึ่งนะครับ อันนี้บอกก่อนผมอ่ะขึ้นแอดตัวนี้ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง แล้ว แต่ปรากฏว่า run มา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว มันกินแอดไปแค่ ห้า คลิกนะครับ ก็คือ หกร้อยสิบแปด บาท จริงๆชุดเนี้ยจะต้องกินเงินได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเนาะ เออ แล้วก็ปกติแอดแรกๆอ่ะ มันจะแพงนะครับ มันจะแบบ สามร้อย สี่ร้อย ไอเนี้ยมาสตาร์ทมาถูกมากเลยนะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท แล้วก็กลับกันไอตัวเนี้ย เออ ไอตัวนี้ก็เหมาะสมแหละ มันก็ สองร้อยเก้าสิบ กว่า แต่ถ้ามันวิ่งไปเรื่อยๆมันจะถูกลงนะครับ เออ ถามว่าตอนนี้สิ่งที่เจอเนี่ยก็คือหนึ่งมันไม่กินแอด แอดไม่กินเงิน มันเกิดขึ้นกับโฆษณาหรือเปล่า ชุดโฆษณากลุ่มเป้าหมายหรือเปล่า เดิมทีเราจะคิดอย่างนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่ใช่นะ เพราะตอนนี้เจ้าตัว Facebook เองเนี่ยเขาก็ออกมาการันตีแล้ว ออกมา confirm แล้วว่าปัญหาอยู่ที่ระบบการนำส่งของเขาจริงๆ ซึ่งตอนนี้ทีมงานพยายามแก้ไขอยู่นะครับ อ่า เนี่ย ถ้าคุณขาดโค้ชขาดคนสอนนะ ขาดที่ปรึกษา เจอปัญหาเงี้ยคุณทำไงครับ คุณก็จะพยายามแก้ไขโฆษณาใช่ไหม เออ เพราะว่าคุณจะหาคำตอบไม่ได้ นี่ครับ คือถ้าเรียนกับผมอ่ะจะได้อัปเดตตรงนี้ด้วยนะ ผมจะแบบคอยบอกตลอดนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมเกี่ยวกับระบบ ซึ่งส่วนใหญ่อ่ะเราจะไม่รู้นะครับ อ่า นี่ก็คือหนึ่งปัญหาเนาะที่ อ่า ลูกศิษย์ในคอร์สของเราเนี่ยก็คือจะรู้เรื่องตรงนี้ อย่างตอนแรกผมกว่าจะรู้นะ ผมก็มาลอง test หลายตัวเลยนะครับ ปรากฏว่าสุดท้ายก็ได้ถาม support ปกติเราทำสายเทาอ่ะ เราไม่ค่อยอยากถาม support อยู่แล้วใช่ไหม แต่สุดท้ายก็ต้องถามนะครับ เพราะว่ามันหาทางออกไม่เจอจริงๆ และตัวเนี้ยไม่ได้เป็นเฉพาะสายเทานะครับ สายขาวก็เป็นนะ สายขาวตอนนี้งงตาแตกเลยนะครับ ว่าทำไม ad ไม่กินไปดูเลยนะ ตามกลุ่มเจอเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่หลายคนก็รู้คำตอบแล้วเพราะ Facebook เพิ่งออกมาประกาศไม่นานนี้เอง อืม อันนี้ผมก็ทดสอบไปตั้งเยอะนะครับ อ่า ตัวนี้เรา run แบบหลายตัวเลย ไอ้ที่แดงๆไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าแบบเปลี่ยนพิกเซลนะครับ ก็เลยไม่ได้ขึ้น แต่ที่เหลือนี่ขึ้นได้หมดเลยนะ เออ คราวนี้อย่างที่บอกว่า ad ไม่นำส่งบางตัวเนี่ย ผม run ไปเมื่อวันที่เท่าไหร่วะ ยี่สิบสอง อ่า ยี่สิบสองเนี่ย บางตัวเราส่งขึ้นนะครับ มันไม่ขึ้นสักตัวเลย เมื่อคืน จะมีแค่สร้างมาใหม่ก็คือตัวนี้ แต่เมื่อคืนเนี่ย คือเรียกได้ว่าแบบ เฮ้ย ไม่นำส่งเลย เออ แต่ว่าก็จะมี อันนี้คือ ยี่สิบเอ็ด จริงๆ ยี่สิบเอ็ด ก็มีปัญหานะ ตัวนำส่งก็นำส่งดีดีนะครับ คลิก หกสิบแปด บาท ปกติคือ ร้อย อัพ เออ พอดีก็ดีไปเลย แต่บางตัวไม่วิ่งก็ไม่วิ่งเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะ เดี๋ยวก็ต้องรอต่อไป เพราะตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ เป็นปัญหาของตัว Facebook นะครับ อ่า อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ทุกคนควรทราบเนาะ ก็ตอนนี้เราก็รอ Facebook อัปเดตต่อไป ส่วนเราขึ้นตัวไหนได้ก็ขึ้นก่อนก็รันต่อเลยนะครับ ถ้ามันแพงมาก ถ้ามันแพงมากๆจริงๆอ่ะ ก็อาจจะต้องปิด อย่างตัวนี้ดู อันนี้จริงๆอ่ะ รันมา ยี่สิบสาม คลิก ซึ่งจริงๆอ่ะ impression มันเยอะพอนะ impression เนี่ย ห้าหมื่นสามพัน แล้ว แต่ยังได้คลิก สามร้อยเก้าสิบสาม อยู่เลย ซึ่งกลุ่มเป้าหมายไม่ได้ต่างจากตัวอื่นนะ จริงๆอ่ะตัวนี้ผมอ่าใส่ emoticon ไฟไว้เพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้ผมตั้งว่าคลิกมันจะต้องไม่แพงนะครับ กับสอง มันจะต้องแบบมีคนสมัครเยอะอะ เพราะว่าโฆษณามันค่อนข้างดีนะครับ แบบเสี่ยงมากๆ โฆษณาค่อนข้างสุ่มเสี่ยงแล้วมันชัดเจนแล้วมันดีมากๆ แต่ปรากฏว่าโอ้โหมาโดนคลิกเกือบสี่ร้อย ซึ่งมันก็เป็นที่ระบบนะทำอะไรไม่ได้ เออ อันนี้ใครสนใจยังไงก็ทัก Telegram เข้ามานะครับ รับจำนวนจำกัด เพราะตอนนี้คิวค่อนข้างเยอะเนาะ เหลือ ตอนนี้เหลือว่างอยู่นะครับ ณ วันที่ ยี่สิบสาม นะ พอแบบมีเวลาสอนอยู่นะครับ โอเค ก็ตามนี้นะครับทุกคน